ลูกน้องครับเป็นลูกน้องนี่ก็ได้อยู่นำห้าปีแล้ว
สวัสดีพี่น้องครับผม สวัสดีชาว YouTube ครับ วันนี้มากับเสี่ยเหล็กครับผม วันนี้เราจะมาที่โรงงานน้ำตาลนะครับ เป็นมาชมรถตักกากอ้อยครับ ของเสี่ยเหล็กคุณนะทวนทวนอยู่พุ่นครับ พาพี่น้องมาเปลี่ยนบรรยากาศครับพี่นี่เบิ้งรถตักกากอ้อยครับ โรงงานบันพื้อครับ เอาโอเค ไปเบิ้งกันครับ โอ้คุณนะครับ ผม มีจะขั้นครับเสี่ย
แมคโครป่ะครับสองตัวครับตัวนึงอยู่พุ่นครับจังไปเบิ้ง
ครับ ตัวนี้เป็นโกเบนมา
ครับ ประหยัดตัวนี้ครับ
ปุงกีเฮ็ดหยังคือใหญ่แท้เฮ็ดจังไดมัน
ซื้อสองมูจีมาผ้าเครื่องครับ
โอ้
เชื่อมได้กันเลย
เราก็เสียมด้วยกัน
<laughs>
ซื้อสองปุงกีมาแล้วก็มามาพาเครื่องออกแล้วเอามาใส่กันปุ๊บมันสิได้จั่งซี้พอดี
ครับ ครับงานเป็นสองมูจีว่ากากมันเบา
อืม มันก็เป็นปุงกีแท้ๆเลยแม่นบ่นี่
มูจีอีหลีนะครับเอามาผ้าเหลี่ยม
มันบ่หนาโพดติ มันบ่หนักโพดบ่
หนักอยู่ครับหนักอยู่
อ๋อ มันก็หนาหั้นแหล้ว เขาเฮ็ด เห็นเขาเฮ็ด เขาเอาเหล็กบางๆนี้มาเฮ็ด ตักกันนี่ซื่อ
มันบุ้มครับ
บุ้มแม่นบ่
ใช่ละผมลองละเขาได้ดันออกความนะครับมันมันมันบี้เลยไหม
อ๋อ โอ้ ยามดันรถนั่นว่าติ
อ๋อครับได้ดันออกสู่รอบนะครับ
เออ บ่ไหวติยามดันรถ
ตะกี้ผมเอาบางๆกันแหละ
อืม
บ่ฮอดสองเดือนครับได้เปลี่ยนทีมเลย
ครับ โอ้ สู้กับแสงแดดที่ร้อนๆเลยครับ ตอนนี้ครับ ร้อนขนาดเลยพี่น้อง เพื่อพี่น้องได้เบิ่ง เป็นโกเบโก้ครับผม เอส เค สองร้อยครับ ซูเปอร์รุ่นแปดนะครับ ซูเปอร์ เอ็กซ์ เอ็ม ครับ ของนี่ครับเจ้าของเสี่ยเหล็กครับ ตักใส่ เอฟ เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์ โอ้ มีอะไรด้วยเนี่ย ข้างหลังเนี่ย ปุงกีโคตรใหญ่ครับ โอ้ ทำงานอยู่กับฝุ่นครับ ปุงกีโคตรใหญ่อ่ะ ใหญ่แค่ไหนก็ตักได้ครับเพราะว่ามันเบา มันเบาครับถ้าปุ้งกี ธรรมดาเรา มาตักขาดทุนครับ มันตักได้น้อย โอ้แท็กเตอร์มากครับ นี่แท็กเตอร์นะครับนี่ ดันมาครับ อืม แท็กเตอร์ดัน ดันมาให้ครับแมคโครตักใส่ครับ โอ้ฝุ่นมาทางนี้พอดีครับ ต้องหลบให้พ้นรัศมีฝุ่น ทางนี้รดน้ำครับ อัดพร้อมเป็นมาเสียนี่
ครับครับ
โอ้อัดลงแบบนี้เลย โอ้ต่ำลงพร้อม เขาแก้เนี่ยเขาก็แก้เป็นเป็นตันด้วยกันมันมาครับ
เป็นตันครับ
อ๋อต้องเฮ็ดให้เขามันได้หลายๆตันละดิ
ครับ
แต่ว่าบ่เกินมันว่านี่น้ำหนักนี่
บ่ครับบ่เกิน
โอ้
มันเบา
ใส่เต็มกล่องก็บ่เกิน
สวดพุ่นเหรอครับ
เออ
ปูน
พุ่นมันละเด้
สวดปูนเลย
ตะกี้ก็เป็นรถแก้วไว้ดิเนาะเอามาใส่อันนี้เนาะ
ครับช่วงนี้บ่ได้แก้ไว้เดี๋ยวบัดนะ
มาดัดแปลงแลนนั่น เออ มารับจ้างแลนอันนี้เหรอดิ คันนี้ไปใส่ครับเนี่ย
กาญจนบุรี
เนี่ย
ครับไปอันนี้ไปกาฬสินธุ์ครับ
ปาด โอกาฬสินธุ์ ไปส่งโรงงานไฟฟ้ากาฬสินธุ์
ครับไฟฟ้ากาฬสินธุ์
ปาดโถ มาหือมา เออ โอ้ย เอา โอ้ทางในก็มี นั่นตัวนั้น บ่ได้เอาออกตัวเนี่ยส่องทางในมัน
บ่ครับ มันมีตัวด้านนี้ว่าที่หัก
โอ้ คันเอาออกมันสิหักบ่ครับ
เวลาด้านนะครับมันมีอย่าง
โอ้
ดีเลี้ยวครับ
ทั้งตอกทั้งตำทั้งอัดครับ เออ อัดเข้าไป อัดด้วยกระบอกไฮโดรลิก <laughs> เอาให้แน่นเลยครับเอาให้แน่นเลย พี่น้องหลายคนอาจจะสงสัยว่าขี้อ้อยอันนี้มันมาจากอะไรนะครับผม ก็มาจากอ้อยที่เรา ที่เขาผ่านการหีบแล้วนะครับผมลำอ้อยที่เอามา หีบเอาน้ำแล้วก็จะเป็นอันนี้ครับเนี่ยออกมาครับเป็นฝอยเป็น ขี้อ้อยนะครับ กากตรงนี้เขาจะเอาไป เผาไฟนะครับทำ เชื้อเพลิงทำไฟฟ้าครับเป็นโรงไฟฟ้าครับ แต่ว่าโรงงานนี้ไม่ไม่มีโรงไฟฟ้าในตัวนะครับก็เลยต้อง เอาไปขายยัง โรงไฟฟ้าอื่นนะครับที่เขารับซื้อนะครับ ที่เขารับซื้อครับ ขนย้ายไปครับก็เสียค่าขนย้ายไป ครับ โรงงานไหนที่มีโรงไฟฟ้านะครับก็เอาไป แบ่งปันกันไปครับ ปริมาณ ขี้อ้อยนะครับที่ได้ในแต่ละปีนี่ก็หลาย แสนหลายหมื่นตันอยู่ครับ คุกอยู่กับฝุ่นครับ คันนี้ เอาผ้า มา ผ้าเขียวครับ ใช้เวลา โอ้ ก็นับว่าหลายนาทีอยู่ครับแต่ละคันนี่ โอ้ อัดเข้าไป ตำเข้าไป โอ้ กล่องแบะเลยนะนี่ กล่องเกือบแบะครับ
แป๊บเดียวเตรียมนะนะ แป๊บเดียวแป๊บเดียว แป๊บเดียว ไม่จะรับจิ้มดีกว่า
<laughs>
แต่ตัวจริงแล้วเนี่ยฮะ
นะ
เบิ้งดูอยู่ป่ะครับ
เคยเบิ่งอยู่บ่ครับ เออ
ตัวจริงก็เห็นแล้วน่ะ
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ เออเจ้าของโชเฟอร์ครับ จะไปส่งใครครับเนี่ย
เอาไปส่งวังสมอครับ
วังสามหมอ
เข้าเขตกาฬสินธุ์ไปหน่อยนึง
โอ
เลยเล้ยวังสมอไปหน่อย
เออ โชเฟอร์คันนี้ครับ ไปส่งโรงไฟฟ้าป่ะครับเป็นโรงไฟฟ้าป่ะ
นะไม่ไม่ไม่ ได้
ได้มือละหลายเที่ยววะครับ
อะไรนะ
ได้วันละหลายเที่ยวไหม
แล้วแต่มันรถเยอะอยู่ครับ
โอ
บางทีก็สอ้งวันเที่ยว
สองวันเที่ยว
สามวันเที่ยวก็มี
โอ้เหรอ นึกว่าจะได้วันละเที่ยวทุกวัน
ก่อนได้อยู่
อ๋อ
ต้องได้ไหน
ครับ
เขาบอกว่า
แสดงว่าเอาไปก็ต้องไปรอลงเหมือนกับอ้อยครับ ว้า ที่ผมต้องตัดภาพบ่อยๆครับ เพราะว่าผมเซฟโทรศัพท์ครับตอนนี้แดดมันร้อนมากครับมันเครื่องมันร้อนครับ มันร้อนแล้วทีนี้อุณหภูมิมันสูงแล้วทำให้เราถ่ายทำไม่ได้นะครับ ต้องถ่ายเป็นช็อตเป็นช่วงนะครับ ใส่เต็มกล่องเลยครับ ใส่ขึ้นไปอีก โอ้ ถ้าเป็นดินใส่ซ้ำนี่นี่โอ้ ยยางระเบิดแตกต่ำเลย <laughs> นี่ครับ ต้องใส่ให้ได้เยอะที่สุดครับ พี่ครับ มันได้กี่ตันครับเนี่ย
สามสิบสองครับ
สามสิบสองพอดีเลย เฉพาะเนื้อใช่ไหมครับ โอ้สามสิบสองตันพอดีเลย อืม ปาดคือได้หลายปานนั้นวะ
มันเบาครับกาก
ยังมาเหรอมันคือได้หลายปานนั้น
กากมันเบาผมทีปูนอย่างนี้เลย
โอ้ ได้สามสิบสองตัน
คันนี้ตักไวนะ
เอาเต็มแล้วครับตัวแม่ ทีนี้ใส่ลูกครับ ใส่งี้เลยนะครับทีนี้ก็จะเอาผ้าใบคลุมนะครับ แล้วก็วิ่งไปเลย แถวกาฬสินธุ์ครับ ไป วิ่งลงเนินไปครับ สบายสบาย ปาดโถ ได้สามสิบสองตัน แม่ลูกนี้ครับ
ฝั่งนั้นสิได้ดันแน่ครับฝั่งนี้มันแต่อันนี้มันฉลาดเนี่ยมันทางนี้
โอ้
พูดในดันเราครับบอก
เออ
ไปเบิ่งครับเอานี่เบิ่งครับ
การรถรถเฮาคือกันแม่นบ่ครับ
คุยกัน
แคทบ่ทางนั้น
ทางนั้นเป็นโคมัสุครับ
โอ้เป็นโคมาสุบุงกีใหญ่คือกันบ่ครับ
นี่กัน
อืม แสดงว่าเป็นงานของเสียเบิดบ่นี่ตักใส่รถอันนี้
ครับจะมีเจ้าอื่นนะครับมันมีสองเจ้าอยู่
อยู่ โอ
มันตั้กบ่ไหวครับรถมันไหล
โอ้มันหลายกองมันใหญ่ปานนั้นบ่
โอ้แต่หลังเงี้ยครับพาไปเบิ้งพุ่นนะ
อื
นี่เบิ้งนี่ก่อนเพิ่นเสิร์ฟก่อน
ม ครับ
พุ่นไงเป็นแสนตันนะครับบางไง
เออ
อันนี้สิบเที่ยครับเนี่ย
ไปทางใดเฮาย่างไปติบัดนี้
ที่เราไปครับผมครับที่ไปอ้อมมา
ขี่อ้อมไปพุ่นบ่
ครับ จบนี้ก่อนมา
อืม ครับ
ไปพุ่นบอกกันนะ
อ่าเดี๋ยวเบิ่งคันนี้ก่อนครับ
ทำเต็มกันนะ
ครับเบิ่งให้มันเต็มก่อน
คุณมีการดันเนี่ยนะนี่มัน
เออ
นี่มันสลัดเนี่ยบริษัท
ครับ นี่เราสลาดโพด
ครับ
<laughs> คนขับเราสลาดโพด หันมาดูมุมนี้ครับ ดูบุ้งกีโคตรใหญ่เนี่ย โอ้ อลังการ <laughs> เอาไปตักดินมึงเนี่ยเนาะ <laughs> ตักดินใส่รถดำมึงเนี่ยนี่ไหม สามบุ้งกีที่เต็มรถเลยนี่ <laughs> สองบุ้งกีเต็มเลยครับเนี่ย <laughs> ใส่รถหกล้อนี่ประมาณสามครับ สองสามบุ้งกีครับ แต่ว่ากาตักเต็มหมดละ <laughs> ถ้าตักทรายน่าจะได้อยู่ครับตักดินทรายครับ โอ้แดดร้อนมาก ร้อนมากเลยครับไม่มีหมวกเลยผม
ที่โดนยิงได้เดินไป ที่ลงแล้วไอ้นั่นเป็น ประตู ประตูใหม่อยู่นะ
เดี๋ยวพาพี่น้องดูตอน
ใหม่
ออกตัวดีกว่าครับ
เพราะดีจังเดินดี
อุ้มอุ้มครับอุ้มอุ้ม อุ้ย แต่ละอุ้มเนี่ย บึ้มลงไป
ต้องอย่างนี้ครับ ต้องมาก
คันนี้เป็นหยังครับ
ไอ้มอเตอร์เดี้ยง
โอ้ มอเตอร์
มอเตอร์ตัวเดิน
โอ้ มอเตอร์ตัวเดิน
ข้างขวา
ได้ย่างดูอยู่บ่เฮ็ดงานในโรงงาน
ก็ได้
ล้มใส
มันหนักหลายตอนมันสุกพวกรถนี่แหละ
เอ
หนักเอาเรื่องอยู่ที่สุกรถ
อย่ำได้สุกรถนี่แล้ววะติ
อ๋อสายแตะ
เป่าสิมั้ง
สายหลุดแล้วสายสะบัดมันก็
อืม
ไปทำเหล็กแส้ยาวๆไว้อันหนึ่งไว้กระเป๋าหม้อน้ำกระป๋องตอนนั้นใช้กระสายหัวมีดเนี่ยแย่มันลงไปไม่ถึงเครื่องกันร้อนลงไปแฉะถูกหม้อน้ำบ้างอะไรบ้างอู้ร้อน
ใส่เต็มแล้วครับ คันนี้เป็นบุ้งกี เชื่อมเองวะครับเนี่ยเฮ็ดเองกันปะ อืม เฮาแพรขยายออกเอาติเนี่ย
แม่นผ้านั่น กาบออกแล้วเขาก็เอาเหล็กมาต่อแล้วก็ใส่ด้านข้างอันเดิมมันนั่น
โอ้ด้านข้างอันเก่ามัน
เอาเหล็กมาโค้งซะ
ครับ ก็สิแพ้แต่ยามอยู่ล่ะบัดนี้
ครับแม่น
ยามอยู่กัน
เฮ้ยฝนตกยิ่งหน่อย
นะ
หลักขลาด
ยามฝนตกนี่อยู่ขนาดเล่นวะ
ยังไงก็อย่าให้เหมือนคอนบุรีปีที่แล้วหรอวะฝนตกนิดๆหน่อยๆต้องจ้างแม็กเอแทรกเตอร์ลากเข้าลากออกเที่ยวละสองร้อยสองร้อย
เออ
ผมไม่เข้าอ่ะ
<laughs> เออ
จะวิ่งหาที่ตุ่ม
นะปีที่แล้วผม